ผิดคาด เพลงใหม่น้องอุ๋งอิ๋ง เข้าห้องอัดเมื่อวาน แฟนคลับ fc มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ครับ สวัสดีเนาะครับผมพบกับซ่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ fc อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ต้องบอกว่ามื้อวานนี้เนาะครับผมเนาะอ่าแฟนคลับ fc ของอีหล่าน้อยเฮาตั้งตารอเนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเฮาจะไปเข้าห้องอัดอ่าที่แรกว่าน่าจะไปห้องอัดอาจารย์จินนี่เนาะครับผมเนาะแต่อาจารย์จินนี่น่าจะติดธุระด่วน ก็เลยได้ไปห้องอัดที่อีหล่าน้อยเฮาอ่าอัดเพลงเพชรชาวดินนะครับผมเนาะแล้วก็เพลงเพลงแรกที่อีหล่าน้อยเฮาไป cover ของทางพี่สุสายใยนะครับผมเนาะเป็นห้องอัดที่เดียวกัน ต้องบอกว่าบรรยากาศห้องอัดเนาะครับผมเนาะก็มีออกมาให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งกันเรื่อยๆอ่าอีหล่าอีหล่าน้อยเฮาก็อัดจนฮอดดึกเลยเนาะครับผมเนาะมื้อวานที่ผ่านมาต้องบอกว่าอ่าตอนอีหล่าน้อยเฮาแล้วก็ประมาณห้าหกทุ่มเนาะครับผมอ่าใส่เสียงแล้วก็เมื่อยแอแลพู้นล่ะพี่น้องเนาะครับผมเนาะผู้เพิ่นคุมร้องอ่าหรืออาจจะใช้คำว่าโปรดิวเซอร์เนาะครับผมเนาะอย่างทนายเอกก็เมื่อยแอแลเนาะครับผมอีหล่าน้อยเฮาก็อิดโรยพอสมควรอ่ากว่าจะแล้วเมื่อวานนี้พี่น้อง สิ่งที่แฟนคลับ fc ผิดคาดเนาะครับผมเนาะก็มีการเว้าถึงกันเป็นจำนวนมากพี่น้องสิ่งที่แฟนคลับ fc เนาะครับผมเนาะรู้สึกว่าผิดคาดพี่น้องอ่าเพราะก่อนหน้านี้ประมาณสักอาทิตย์เนาะครับผมเนาะมีการเว้าถึงถึงบทเพลงบทเพลงหนึ่งอ่าที่มีกระแสแรงว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงของอีหล่าน้อยเฮาอ่าเพลงนี้อีหล่าน้อยเฮาน่าจะเข้าห้องอัดเนาะครับผมเนาะนำเพลงนี้มาเข้าห้องอัดในครั้งนี้อ่าซึ่งเป็นเพลงของอาจารย์ยุ้ยอ่าซึ่งคลิปก่อนหน้านี้บ่าวอีสานก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะครับผมเนาะก็ถามว่าผิดคาดบ่ผมเชื่อว่าหลายคนผิดคาดคือจั่งบ่าวอีสานบ่าวอีสานก็ยังรู้สึกว่าผิดคาดเนาะครับผมเนาะและเนาะครับผมเนาะที่สำคัญไม่ใช่บ่แม่นเพลงเดี่ยวของอีหล่าน้อยเฮาไม่ใช่ซิงเกิลเดี่ยวของอีหล่าน้อยเฮาพร้อมพี่น้อง เป็นซิงเกิลคู่เนาะครับผมเนาะอ่านั่นคือเป็นซิงเกิลคู่อีหล่าน้อยเฮากับบอสโจ เป็นซิงเกิลคู่คู่พ่อลูก นั่นก็คือเป็นเพลงคู่นั่นล่ะพี่น้องอ่าซึ่ง ผิดคาดเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็ผิดคาดด้วยกัน ผมเชื่อว่าหลายคนก็ผิดคาดด้วยกัน ก็เห็นหลายๆคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะ เข้ามาคอมเมนต์ อ่า บางคนก็เข้าไปคอมเมนต์ เอ้า นึกว่าเพลงเดี่ยวของอีหล่า อ่า นึกว่ามื้อนี้อีหล่านำเพลงนี้มาร้อง นึกว่าอีหล่าเข้าห้องอัดเพลงเดี่ยวเนาะครับผมเนาะ แต่เมื่อปรากฏออกมาว่าเป็นเพลงคู่พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเฮาเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วพี่น้อง ให้กำลังใจอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะ ถึงจะเป็นเพลงคู่เพลงเดี่ยว ขอให้เป็นผลงานของลูกสาว ขอเป็นผลงานของอีหล่าน้อยเฮา แฟนคลับ เอฟ ซี พร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้ว อ่า เต็มร้อยอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะ อ่า เตรียม เตรียมอดหลับอดนอนกันอยู่แล้ว แฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเฮา ดันซอยลูกสาวเต็มที่นะครับผม ซึ่งเพลงจะออกมาแบบใดนะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแนว แนวหมอลำแน่พี่น้องเนาะครับผม อันนี้คาดเดาของบ่าวอีสานล้วนๆเด้อพี่น้อง เพราะบ่มี บ่ได้ปล่อยอิหยังออกมาให้พี่น้องฟังเลยเนาะครับผมเนาะ เพราะเก็บ เก็บไว้ เก็บไว้เงียบเลย บางคนก็ตั้งคำถามว่าเป็นเพลง อ่า โฆษณาหรือเปล่า อ่า บางคนจนตั้งคำถามแบบนี้เลยพี่น้อง <laughs> อันนี้ถ้าถามบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ มองว่ามันน่าจะเป็นซิงเกิลและเป็นเพลง เป็น เป็นเพลงเร็ว หมอ หมอลำเป็นสไตล์เร็ว แล้วก็ถามว่าจะได้ฟังยามใด ซึ่งมีคลิปหนึ่งพี่น้องบอสโจก็ได้เว้าในคลิปของ อ่า น่า น่าจะเป็นคลิปของเสี่ยนนท์เนาะครับผมเนาะ เว้าในคลิปว่าเสี่ยนนท์ก็บอกว่าได้มื้อปล่อยไป ได้เวลาปล่อยสิปล่อยมื้อใด ซึ่งบอสโจก็ได้ตอบในคลิปนั้นว่า รอให้สถานการณ์เนาะครับผมเนาะ มันคลี่คลายไปก่อน รอให้แบบ อ่า ปลดล็อกในงานรื่นเริงแบบได้เต็มที่ก่อนแบบนี้เนาะครับผมเนาะ รอให้ อ่า ช่วงไว้อาลัย อ่า ว่าง่ายๆเนาะครับผมเนาะ อ่า ของแม่หลวง อ่า เพิ่นผ่านพ้นไปก่อน อ่า แล้วก็การจัดงานอิหยังแบบคงที่ อันนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งเนาะครับผมเนาะว่าจะปล่อยวันไหนนะครับผมเนาะ สำหรับเพลงของอีหล่าน้อยเฮากับทางบอสโจ อ่า เป็นเพลงร้องคู่กันนะครับผมเนาะ พ่อกับลูก เป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะครับผมเนาะ บ่ว่าจะเป็นเพลงคู่เพลงเดี่ยวล่ะ ทางช่องบ่าวอีสานก็เป็นกำลังใจให้เสมอ เราพร้อมที่จะสนับสนุนผลงานของลูกสาวอยู่แล้วนะครับผม อ่า สำหรับตัวบ่าวอีสานเอง ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เอฟ ซี หล่าน้อยเฮาบ่ถิ่มบ่ปาลูกสาวอย่างแน่นอน อ่า พร้อมที่จะสนับสนุนทุกผลงานของลูกสาวอย่างแน่นอนนะครับผม ลูกสาวก็เต็มที่พี่น้อง อ่า เบิ่ง เบิ่งความตั้งใจของลูกสาวแล้วลูกสาวก็เต็มที่เนาะครับผมเนาะ ในการเข้าห้องอัดมื้อนี้ อ่า ตั้งแต่ห้าหกโมงแลงพี่น้องจนห้าหกทุ่มเนาะครับผมเนาะ ต้องว่ายิ่งยาวเลย อ่า สำหรับมื้อวานที่ผ่านมา เฮากะนั่นล่ะพี่น้องที่ยังบ่าวอีสานว่าล่ะนั่นน่ะเนาะครับผมเนาะอ่าก็ขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับก็สนับสนุน ผลงานทุกผลงานของลูกสาว พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้อง คลิปบ่าวอีสานอาจจะมีแบบเสียงแทรกมาเสียงไก่ขัน เพราะคลิปนี้บ่าวอีสานอัดไว้แต่ดึกเนาะครับผมเนาะประมาณตีห้า อัดไว้ก็พู้นละจะได้ส่วนสิได้ไปลงกับพู้นละพี่น้อง แปดเก้าโมงพู้นล่ะเนาะครับผมเนาะอาจจะแต่ละคลิปก็ฝากพี่น้องอ่าคอมเมนต์พูดคุยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะขอเป็นคอมเมนต์ที่อ่าเชิงบวกนะครับผมอ่าพูดคุยเว้านัวหัวม่วนกันตามภาษา FC อีหล่าน้อยเฮาบ่าวอีสานก็ย้ำเตือนอยู่เสมอเนาะครับผมเนาะการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะครับผมเนาะเราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นก่อนและแต่ละคำเว้าแต่ละคอมเมนต์นะครับผมเนาะที่คุณพิมพ์ลงไป คุณต้องรับผิดชอบกับคอมเมนต์กับคำพูดของคุณด้วย อันนี้บ่าวอีสานจะย้ำเตือนเสมอด้วยความหวังดีนะครับผม ส่วนมื้อนี้เนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาพร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องก็มีงานอยู่อ่าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเนาะครับผมเนาะจังหวัดมหาสารคามอ่าซึ่งสถานที่นี่ก็ยังบ่ชัดเจนเด้อพี่น้องยังไม่ชัดเจนปานใดเนาะครับผมเนาะอ่าในในในตาราง ซึ่งแจ้งแค่ว่าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวบ่าวอีสานลองหาข้อมูลเบิ่งเนาะครับผมเนาะว่าอ่าลงสถานที่ลงหยังไปไปอ่าอำจังหวัดมหาสารคาม พักแรมหน้าที่ว่าการก็ตามนี้ล่ะพี่น้องเนาะครับผมเนาะน่าจะมีการแจ้งอ่าออกมาแล้วพี่น้อง หน้าที่ว่าการอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย งานศาลเจ้าเนาะครับผมเนาะอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม นั่นก็แสดงว่าหน้าที่ว่าการอำเภอเนาะครับผมเนาะพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนั่นเอง พี่น้องเนาะครับผมเนาะผู้ใดอยากไปกำลังใจอีหลาน้อยเฮาไปกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรแพงก็สามารถไปกำลังใจลูกได้เนาะครับผมเนาะไปกำลังใจทีมงานกันได้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ไปกำลังใจอีหลาน้อยเฮาได้พี่น้อง ครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวอีสานก็ฝากพี่น้องกดไลค์เนาะครับผมเนาะกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่พี่น้องอ่ากะผิดคาดเนาะครับผมเนาะแต่ถามว่ารู้สึกยังไงกะดีใจแล้วพี่น้องที่อีหลาน้อยเฮาจะมีผลงานออกมาเนาะครับผมเนาะให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้ชมกันได้ฟังกันอ่าเร็วๆนี้อ่าถึงจะไม่เป็นถึงจะบ่แม่นเป็นซิงเกิลเดี่ยวเนาะครับผมเนาะแต่ก็ยังถือว่าเป็นผลงานของลูกสาวเฮาอ่าบ่าวอีสานพร้อมที่จะสนับสนุนคือเก่าสนับสนุนเต็มที่ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ